หนูชื่อเมย์ อายุ ยี่สิบสอง ปี เพิ่งเรียนจบหมาดๆเลยค่ะ ยังหางานไม่ได้เลย ต้องมาอยู่กับพี่สาวที่กรุงเทพ ชั่วคราว บ้านหลังนี้มีสามคนที่อยู่ด้วย มีหนู มีพี่น้ำ แล้วก็มีพี่สาว แล้วก็มีพี่ชายชื่อว่าพี่ทีค่ะ พี่ทีเป็นพี่เขยของหนู สามีของพี่น้ำ เขาอายุประมาณสามสิบแล้ว ทำงานเป็นวิศวกร ไว้ผมสั้นเรียบร้อย ชอบใส่เสื้อเชิ้ตแขนยาว แม้ตอนอยู่บ้าน หนูจำได้ว่าเขาแทบไม่เคยพูดกับหนูเลยสักครั้ง ตอนหนูยังเรียนอยู่ พี่ทีเขาเป็นคนเงียบๆ สุภาพ แต่ไม่เคยยิ้มให้หนูเลยด้วยซ้ำ แต่พอตอนนี้หนูโตขึ้นแล้ว และได้อยู่บ้านเดียวกัน หนูกลับรู้สึกว่าพี่ทีไม่เหมือนเดิม มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆ อย่างเวลาหนูเดินผ่านห้องครัวตอนเช้า หนูเห็นเขามองหนูด้วยหางตา แล้วรีบหลบสายตา หรือเวลาที่เขายื่นแก้วน้ำให้หนู แล้วนิ้ว เขาก็แตะนิ้วหนูเบาๆ มันไม่ใช่อุบัติเหตุหรอก หนูรู้ตัวดี และที่น่ากลัวคือหนูไม่รู้สึกชอบเลยสักนิด หนูชอบกลิ่นน้ำหอมของพี่ที มันหอมสะอาดแบบผู้ชายโตๆ ไม่แรงแต่แตะติดจมูก เขามักจะกลับบ้านตอนหนึ่งทุ่มเป๊ะ เปิดประตูมาเห็นหนูกำลังนั่งพับเสื้อผ้าอยู่บนโซฟา นั่งทำอะไรตรงนี้หรอ ไม่ร้อนหรือไง เสียงเขานุ่มแต่มีน้ำหนัก หนูรอพี่น้ำอยู่ค่ะ เขาไปซื้อของ หนูตอบโดยไม่เงยหน้ามองเขา แต่รู้สึกว่าพี่ทียืนมองหนูอยู่นิ่งๆ แล้วค่อยเดินเข้าไปในครัว กลิ่นน้ำหอมของเขาติดลอยในอากาศและหนูดันสูดลึกกว่าปกติ วันนั้นพี่น้ำกลับมาช้ากว่าปกติ หนูเลยเดินขึ้นไปอาบน้ำ แล้วบังเอิญได้ยินเสียงคุยในห้องนอนของเขาและพี่น้ำ เขาปิดประตูไม่สนิท เธอไม่ต้องห่วงน้องหรอก ฉันไม่ได้คิดอะไร เสียงพี่ทีเงียบและนิ่งมาก แน่ใจนะที เมโตเป็นสาวแล้ว สวยด้วย พี่น้ำพูดแบบติดตลก หนูยืนนิ่งนาน หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก พี่น้ำคิดแบบนั้นจริงเหรอ แล้วพี่ทีล่ะ หนูรีบเดินกลับห้องก่อนจะเผลอหลุดยิ้มออกมาอย่างห้ามไม่ได้ วันนั้นหนูปวดหัวหนักมาก พี่น้ำไปต่างจังหวัด หนูเลยต้องอยู่บ้านกับพี่ทีสองคน ตอนบ่ายเขามาเคาะประตูห้องหนู เป็นไงบ้างเมย์ไหวไหม ไม่ค่อยค่ะ หนูเวียนหัวนิดหน่อย หนูตอบเขากลับ เขาวางมือแตะหน้าผากหนูเบาๆ พร้อมบอกว่าตัวร้อนนะเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปเอายามันให้ ปลายนิ้วของเขาอบอุ่นมากและสัมผัสนั้นมันนุ่มจนหนูไม่อยากให้มันหายไป ค่ำคืนนึงหนูกำลังเดินลงมาหาอะไรกิน เจอพี่เขากำลังล้างจานอยู่ พี่ทีให้หนูช่วยไหมคะ ไม่ต้องหรอกไปนั่งเถอะ เดี๋ยวล้างเสร็จจะทำข้าวต้มให้กินนะ เขาพูดด้วยรอยยิ้มบางๆ เป็นครั้งแรกที่หนูเห็นรอยยิ้มแบบนั้น หนูยืนมองเขาแป๊บหนึ่งก่อนที่จะเดินไปนั่งที่โต๊ะ และแอบอมยิ้มกับตัวเอง ไม่รู้ทำไม แค่ได้อยู่ในห้องเดียวกับเขา มันก็รู้สึกอบอุ่น คืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าร้องดังจนหนูสะดุ้งตื่น หนูลุกไปปิดหน้าต่าง เห็นไฟในห้องครัวยังเปิดอยู่ หนูเดินลงไปเจอพี่ทีนั่งอยู่คนเดียว เปิดพัดลมตัวเล็กๆ จิบกาแฟ ยังไม่นอนหรอคะ ฝนตกพี่นอนไม่หลับ เขาหันมามองหนูแล้วเมล่ะ ตกใจเสียงฟ้าร้องค่ะ หนูตอบจะนั่งลงตรงฝั่งข้ามของเขา เรานั่งกันเงียบๆสักพักใหญ่ เขาถามว่า กลัวฝนเหรอ หนูพยักหน้า แล้วจู่ๆพี่ทีก็เอื้อมมือมาจับมือหนูไว้เบาๆ ไม่ต้องกลัวนะ อยู่ตรงนี้แล้ว มือของเขาอุ่นมาก เหมือนวันนั้น แต่ค่ำคืนนี้มันอบอุ่นเข้าไปถึงใจ วันนั้นพี่น้ำออกไปทำธุระ หนูกับพี่ทีอยู่บ้านสองคนอีกแล้ว พี่ที หนูอยากลองหัดทำแกงจืดค่ะ สอนหนูทำหน่อยได้ไหม เสียงหัวเราะเบาๆ แล้วลุกไปหยิบวัตถุดิบมาให้ เรายืนทำกับข้าวข้างกันในครัวที่แคบมาก ชนกันไปชนกันมา จนเนินภูเขาของหนูก็ชนกับเขาไปกับเขามา และงูอนาคอนดาที่เขาเลี้ยงไว้อย่างดีก็ชนไปชนมา ตอนหนูเอื้อมมือจะหยิบน้ำปลาพี่ทีก็เอื้อมมือมาพร้อมกัน มือของเราสัมผัสกันอีกแล้ว แต่รอบนี้เขาไม่ชักมือกลับทันที เขาจับแบบไม่ปล่อย หนูยืนนิ่งมองหน้าหนู เขามองแบบไกลมาก เงยหน้านิดเดียวหนูก็เห็นแววตาคู่นั้นเต็มๆ ใจหนูเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมาเลย เย็นวันนั้นฝนหยุดตก พี่ทีชวนหนูไปเดินห้างใกล้บ้าน อ้างว่าจะไปซื้อของเข้าบ้าน แต่จริงๆแล้ว หนูรู้เขาอยากให้หนูออกไปเปลี่ยนบรรยากาศ ระหว่างเดิน หนูเผลอสะดุดขอบพื้น พี่ทีคว้ามือหนูไว้ทัน หนูเงยหน้าขึ้นมา แล้วเจอกับสายตาที่เขามองมาแบบเดิมอีกแล้ว เหมือนโลกทั้งใบมันหยุดหมุนแค่ไม่กี่วินาที หนูรู้สึกได้ว่า หนูไม่ใช่น้องเมย์คนเดิมอีกแล้ว พอกลับถึงบ้าน ไฟก็ดับทั้งหลังเลยเพราะหม้อแปลงของเขาระเบิด พี่ทีใช้ไฟฉายและมือถือเดินนำหนูขึ้นบันได แสงจากมือถือส่องให้เห็นแค่แผ่นหลังของเขา ใกล้มากจนหนูรู้สึกเหมือนจะเผลอยื่นมือไปจับเสื้อเขาไว้ กลัวเหรอ เขาถามเบาๆ นิดนึงค่ะ หนูไม่ชอบความมืด เขาหันกลับมาเอาไฟฉายมาส่องหน้าหนู หนูหลบตาเล็กน้อย แต่หนูชอบแบบนี้ เขาพูดเบาๆ และค่อยๆยื่นมือมาเสยผมที่ตกลงข้ามแก้มของหนู แบบไหนคะ หนูถามเสียงเบา หัวใจเต้นเหมือนจะหลุด แบบที่เราได้ใกล้ชิดกัน โดยที่ไม่มีใครมารบกวน เขาโน้มตัวลงมาอีกนิด หนูเงยหน้าขึ้นตามจังหวะหัวใจ แล้วริมฝีปากของเขาก็แตะลงมาที่หน้าผากหนูเบาๆ หนูหลับตา แล้วเปิดตาขึ้นอีกครั้ง สายตาของเรายังสบกันอยู่ไม่ไปไหน พี่ถ้าหนูขอมากกว่านี้จะได้ไหมคะ หนูถามเสียงสั่น เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนค่อยๆโน้มหน้ามาใหม่ แต่ครั้งนี้ก็มีความสุขกันยิ่งกว่าเดิม มันเป็นค่ำคืนเดียวที่เรามีความสุขและรักกันมาก เหมือนผู้ชายในฝันที่หนูได้อ่านในนิยาย คืนนั้นเป็นคืนเดียวที่หนูมีความสุขที่สุด